อันนี้เครื่องมือปู่ซื้อให้นะคะ ตัดหญ้า เดี๋ยวจะตัดให้ดู นี่ค่ะ ใช้แบตเตอรี่นะคะ ที่มันไม่ค่อยสวยออก มันจะได้เกิด อันนี้ฝีมือปลูกเองนะคะ อันนี้จะโชว์ให้ปู่ดู อย่าให้ถูกต้นไม้นะคะ อันนี้มันเฉพาะตัดหญ้าค่ะ ไม่ได้ตัดกิ่งไม้หรอกนะ ปู่ซื้อให้นะคะ ชอบทำสวนค่ะทุกคน โอ้ย มันง่ายดีอะ ตอนนี้ลมมันไม่มียุงค่ะ ก็เลย นี่ค่ะ ตรงนี้มาใกล้กันแล้วก็ถอนออก แล้วก็ตกแต่งกิ่งประมาณนี้ออกค่ะ กิ่งที่มันจะไม่สวย เสร็จค่ะ ดีมากเลย แบตเตอรี่จะหมดแล้วจะเอาไปชาร์จแบต เครื่องมือปู่ดีมาก เป็นหน่วย support ที่ดีที่สุด หลังนี้ตัดแค่นี้ค่ะ เข้ามาพัก เข้าไปดู ว่าจะนอนที่นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้สามีร้อน นี่ไงคะ โอ้ นี่ไง อ๋อ นางเปิดอันนี้ไว้ เออ นี่ค่ะ นาง โอ้ นี่ค่ะ เปิดประทุน วันนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะ มีแดด มีฝน แต่ไม่ค่อยตกแรง เราก็ยังทำงานเรื่อยๆ ทำแล้วก็พักค่ะ มันไม่มีเสร็จหรอกค่ะงานที่บ้านฤดูร้อน ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่ได้สวยงามแบบนี้นะคะ มันสวยงามได้ก็เพราะเราปรับปรุงเราตกแต่งให้มันดูดี แต่ก่อนมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เรามาปรับให้มันสะอาดหูสะอาดตาขึ้น มีเครื่องมือดีตัดเสร็จเร็วมาก แต่หญ้ามันก็เกิดเร็วนะคะ อาทิตย์เดียวมันก็ขึ้นแล้ว แต่เราได้เครื่องมือดีมันก็เลยง่าย ตัดกิ่งข้างล่างมันออก เราย้ายรถบ้านมาไว้ตรงนี้ อาทิตย์หน้าหลานๆเขาจะเอารถบ้านเข้ามา ทุกคนสวยภูมิใจ อันนี้ 2-3 ปีนะคะ ท้องฟ้าสวยๆวันนี้หลังฝนตก มาสำรวจค่ะว่าจะตัดต้นไม้ริมถนนเข้ามา แต่ก็ตัดได้นิดหน่อยแล้วค่ะ ออกมาถ่ายเก็บไว้ ทุกๆครั้งที่มาก็จะเก็บภาพไว้นะคะ เอาไว้ดู จะพาไปดูมุมปลูกผักค่ะ เมล็ดที่น้องคนไทยเอามาให้ก็เอามาหว่านๆข้างล่างจะเป็นมันนะคะ ก็เกิดขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงจะได้กินนิดหน่อย วันนี้ทำงานได้เยอะค่ะ ตัดหญ้าเอง